เมนูวันนี้คือเมนูอะไร
ข้าวแมวปลาแซลมอน
แล้วต้นหอมใส่ไหมอ่ะ
โอ้ยได้โปรไฟล์พี่เสียหายหมดเลยอย่างนี้
เศร้าไหม
ทาทาได้เป็นไทรอยด์ไหม
ขอแก้ข่าวตรงนี้สักทีนะคะไม่ได้เป็นแล้วนะคะไทรอยด์คือหายนะคะลูกปีที่แล้วบอกกับตัวเองเลยว่าจุดและเป้าหมายในปีนี้ต้องสวยได้แล้วก็ทำได้จริงๆเพราะว่าความสุขที่สุด
โอ้ทำไม
วี
ของทานในตอนนี้คือลูก
มาทางนี้แล้วนะฮะ
มาทางนี้แหละแปลว่าอะไรวะพี่
รักลูกรักตัวเองไปอีกมุมมองห่นึ่งมัน
ไม หนูจะไม่โสดนานเหมือนป๋า
แสดงว่ายังมีหวังนะหนุ่มๆ
ไม่หนูไม่ติดเรื่องเพศ
ไม่ปิด เทปก่อนนะเขามีแอปหาคู่จำได้ว่าทำยังไงกันจริง
เล่นมาแล้ว
อุ๊ย
เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เล่นจนได้ไปเดทจนเลิกเล่น
จริงเหรอเพราะว่ากำลังจะสมัครแอปให้ป๋าไล่ป๋าลองดู
คือถ้าเห็นทาในแอปไม่ต้องตกใจนะทาจริงๆ
ตัวจริงตัวจริง
หนุ่มๆทั้งหลายถ้าเจอทาทายังยิ้มให้2ที
1 นาที
ลงน้ำปลาไปกี่ช้อนตอบก่อนลงน้ำปลาไปกี่ช้อน
โอ้กูก็ตื่นเต้นไปด้วยเดียว
4
โอ๊ย